นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงนะครับวันนี้เป็นวันธรรมสวนะและเป็นวันอุบาทหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด สีโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบตักสถานทบโททพุทธเท่าและนอนเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลข3เลข7และเลข0หมายเซตวันนี้เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า ไม่มีทรัพย์สินมั่นคง แต่ยังมีจิตใจมั่นคงในการทำความดี ก็มีแต่ผู้มีคุณธรรมสูงจึงกระทำได้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ